สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่สองแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ จากประสบการณ์ที่ทั้งคู่ทำธุรกิจนี้มาเนี่ยเขาบอกว่าคนเราจะเติบโตได้นะต้องอ่านคนให้ออก
ครับ
ไอ้การอ่านคนหรือที่เขาเรียกกันว่าวิเคราะห์คนเนี่ยผมอยากรู้ว่ากรณีที่เราอยากจะปั้น คนสักคนหนึ่งอะให้เป็นมืออาชีพ ปั้นคนสักคนหนึ่งให้เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราดูยังไงฮะเวลาเราจะเลือก เราคงปั้นทุกคนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่เราคงต้องเลือกว่าเราจะจะปั้นใครดูดูจากไหนสังเกตยังไงฮะ
ครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ดูจากที่ เอ่อ เขาต้องมีความเชื่อก่อน
ครับ
ครับ เชื่อที่หนึ่งก็คือเชื่อ เชื่อตัวเขาเองก่อนว่าตัวเขาอะสำเร็จได้
อือฮึ ครับ
สองก็คือเขาก็ต้องเชื่อมั่นในตัว upline ด้วยว่าจะพาเขาประสบความสำเร็จได้
ครับ
หลังจากนั้นพอเขามีความเชื่อแล้วเนี่ย เราก็จะมีมาวิเคราะห์ต่อนะครับว่าวันนี้ถ้าเกิดว่ามีงานอบรมสัมมนาที่ไหนเนี่ย
อืม
เขามีสัญญาณไหมที่จะไปกับเรา
ครับ
แล้วก็ต่อมาเลยก็คือว่า ไปกับเราโดยที่ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ต้องการที่จะปรารถนาความสำเร็จจริงๆ
ครับ
เช่นบางคนมีงานประจำอยู่ ก็มีเป็นคนที่หารายได้เพิ่มอย่างเงี้ย นี่คือคนที่เราสามารถที่จะปั้นมาเป็นผู้นำได้ครับ
อืม ครับก็ดูสังเกตเอาสถิติเป็นแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
นะสถิติที่เราที่เราดูมา
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ก็ต้องเรียนว่าทุกอย่างต้องเผื่อไว้ด้วยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
บางคนช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะพูดเราไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่าอาจจะไม่มีแววซะเลย
ครับ
แต่แววอาจจะมาฉายเอาตอนหลัง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่บางคนตอนแรกฉายแววดีมากเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
อยู่ดีๆแววอาจจะมาดับตอนหลังก็ได้
ครับ
ค่ะ
<laughs> มันก็ของอย่างนี้ไม่มีบทสรุปจริงๆนะฮะท่านผู้ชมแต่มันก็ต้องอาศัยการเป็นคนที่หมั่นสังเกต
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะต้องลงทำงานกับเขาด้วยสักระยะหนึ่งถึง
นะครับ อา
ครับ
ครับ
จะวัดผลได้ว่าคนนี้เอาจริงมากแค่ไหนนะคะ
ใช่
บางบางคน
ใช่ครับ
สาม เดือน บางคน หก เดือน อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ช่วงแรกๆที่เราพูดเนี่ยอาจจะสังเกตได้แค่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แต่ต้องไปเขาเรียกลงภาคสนามด้วยกันอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ได้ทำงานร่วมกันก่อน
ถึงจะถึงจะรู้เนาะ
ครับ
ใช่ค่ะเพราะบางคนหลอกค่ะอาจารย์
นะครับ
บางคนหลอกบางทีเหมือนอยากได้นะ
อืม
ต้องการรายได้ แต่เวลาที่ลงทำงานชี้ตรงนั้นไป upline ตรงนี้ไป แต่เวลาให้ทำเองไม่ทำ
อา
อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าไม่ ไม่ใช่คนที่เราจะปั้นละ
ครับ
ครับ
ก็ต้องเป็นคนที่เราแนะนำว่าเรามี I do คือเราทำให้ดู ครั้งต่อไปเขาต้องทำให้
อืม
มีส่วนร่วม
เราดูมีส่วนร่วม
ครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สังเกตจาก I do แล้วก็ you do แล้วก็ we do
ครับ
ครับ
นะคะ เราจะรู้เองนะคะ
อา
ครับ
ทีนี้การดูแลคนในเครือข่ายเนี่ยเขาบอกว่าท้ายที่สุดคนจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มของคนที่เป็นผู้บริโภคสนใจสมัครซื้อของใช้อย่างเดียวอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่แบบมาทำจริงจังเลยล่ะ
ครับ ครับ
เราพูดถึงกลุ่มแรกดีกว่าว่า ผู้บริโภคเนี่ยมีเยอะ
ค่ะ
จะมีเทคนิคหรือมีวิธีไหนที่เราจะเปลี่ยนผู้บริโภคเนี่ยให้กลายมาเป็นนักธุรกิจได้จากประสบการณ์การทำงานของเราผมเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยคงคงสามารถเปลี่ยนผู้บริโภคมาเป็นนักธุรกิจได้หลายคนแล้วแหละแต่ผมอยากรู้ว่ามีสูตรสำเร็จไหม
ครับ ก็เขาจะมีแววอยู่ครับอาจารย์สำหรับผู้บริโภคเนี่ย
ครับ
แววของเขาจะเกิดก็ต่อเมื่อเขาใช้สินค้าแล้วมีการแนะนำ
ครับ
คนเพิ่ม
อืม
มีมีคนที่สมัครต่อจากเขาเพิ่มเติม
ครับ
เนี่ยครับแสดงว่าเขาเขาเริ่มที่จะมองเห็นโอกาสละหลังจากนั้นเนี่ยพอเราดูเราก็ต้องดูเข้าไปคุยกับเขาละ
อืม ครับ
ไปเคลียร์แผนธุรกิจ
อืม
ว่าให้เขาเข้าใจมากขึ้นว่าถ้าวันนี้เขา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 ชอบสินค้าละแต่มันมีโอกาสที่เขาจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ด้วยยังไง
ครับ ครับ
ตรงนี้ครับ
เรา เรา เราดูว่าจากผู้บริโภคเฉยๆแต่
ครับ
ค่ะ
แปลกกลับกลายเป็นมีเครือข่าย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จะมีเครือข่ายน้อยหรือมากก็ไม่รู้แหละ ถ้าเมื่อไหร่มีเครือข่ายแปลว่าเขาเล่าเรื่องแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม เขาเริ่ม เริ่มที่จะเล่าเรื่อง เริ่มที่จะสื่อสารแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ฮะ
เราก็แค่ไปเล่าให้เขาฟังนะคะว่า อ่า บางทีเราอาจจะคิดว่าเราไม่ทำ Giffarine เนี่ย เราอาจจะไม่ได้เสียโอกาส แต่จริงๆคือ คือเสียโอกาสเยอะนะคะ เพราะว่าคนรอบข้างเนี่ย
อา
ยังไงเขาก็ต้องใช้ของพวกนี้อยู่แล้ว แล้วต้นทุนเดิมของเขาเนี่ย
ครับ
คือเขาชอบสินค้าอยู่แล้ว บริโภคสินค้าอยู่แล้ว จะดีกว่าไหมที่เขาจะสามารถทำเป็นธุรกิจจากการเริ่มต้นแค่เล่าเรื่องจริงและเรื่องดีๆ
ครับ
ให้เพื่อนฟังจากการที่เขาชอบสินค้าอยู่ละ รายได้ไม่ไกลเกินเอื้อม
อืม
ครับ
ครับ
พอเราจั่วหัวอย่างเงี้ย เขาก็จะมองว่ามันทำยังไง เราก็ลงวิธีการได้เลย ก็
อืม
ครับ
จะสามารถเปลี่ยนผู้บริโภคเนี่ยกลายเป็นนักธุรกิจได้ไม่ยากจากการที่เราทำแบบนี้แต่ก็ต้องขึ้นอยู่ที่จังหวะว่าเขามีสัญญาณ
ครับ
มี อ่า อย่างเช่นสั่งโลชั่นสองขวดอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ใช่ใช้คนเดียวละ
อา
ครับ
ครับ
แสดงว่าเพื่อนฝากซื้อ เราก็จะค่อยๆถามอะค่ะ
อืม เออ มันก็เป็นวิธีสังเกตง่ายๆนะ
ค่ะ
ครับ
ผู้บริโภคสั่งสองขวด สั่งสามขวด แปลว่ามีคนอื่นใช้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็เราบอกว่าจริงๆเสียโอกาสนะ
ค่ะ
เพราะว่าคนรอบๆตัวเราเขาก็ต้องใช้สินค้าอยู่ดี
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องค่อยๆเล่า ดูจังหวะด้วย
ใช่ค่ะดูจังหวะ
ถ้า
ครับ
ด้วยค่ะ
ยัดเยียดไปตั้งแต่ตอนต้นอาจจะเสียไปเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ ทีนี้การเปลี่ยนผู้บริโภคเราคุยกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบางคนเนี่ยแต่ละคนจะมีช่วงวิกฤตที่แตกต่างกันและทุกๆคนอาจจะมีเขาเรียกว่าปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้
ครับ
ยกตัวอย่างประเทศไทยเองเนี่ย
ครับ
ที่ผ่านมาก็เจอวิกฤตแรกๆเลยก็คือน้ำท่วม
น้ำท่วม
ครับ
ใช่ไหม หลายคนโอ้โหเสียหายยับเยินเลยทั้งสภาพบ้านเรือน
ครับ
ทั้งร้านค้า ทั้งทรัพย์สินนะครับ แต่การทำธุรกิจเนี่ยบางธุรกิจเรียกว่าเจ็บตัวในช่วงน้ำท่วม แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าทั้งสองท่านที่ผมคุยเรื่องน้ำท่วมมา เพราะว่าช่วงที่ยิ่งเมืองไทยมีวิกฤต ทั้งสองคนเนี่ยยิ่งยอดธุรกิจเติบโต
ครับ
เออ ผมอยากรู้ว่าอะไรเป็นปัจจัยทำให้เราสวนกระแสได้
ครับผมว่าปัจจัยแรกอยู่ที่ความคิดของเราก่อนครับอาจารย์
ครับ
เรามีทัศนคติยังไงกับวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
สิ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าทุกๆวิกฤตจะมีโอกาสเสมอครับ
ครับ
อย่างช่วงที่เป็นตอนที่น้ำท่วมกรุงเทพใช่ไหมฮะท่วมใหญ่เลยตอนนั้นเนี่ยเราก็มองว่าโอเค
ครับ
กรุงเทพเราโอเคเราเรายังไม่ทำงานใช่ไหมเราถือโอกาสไปสร้างบรรยากาศใหม่ๆที่ต่างจังหวัดเราก็สามารถที่จะไปสร้างธุรกิจที่นั่นด้วยนะครับผม
อา ครับ ครับ
ธุรกิจที่ต่างจังหวัดถามว่ากรุงเทพเนี่ยโอเคในจังหวัดนั้นเราก็คงอยู่ได้ประมาณเท่านี้ก่อน
อืม
ไปต่างจังหวัดเราก็สามารถไปสร้างเครือข่ายที่ต่างจังหวัดได้เพราะเรามีญาติมีคนที่เรารู้จักอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วซึ่งผมมองว่าถ้าวันนี้ถ้าเรามองแต่วิกฤตนะครับ
ครับ อืม
เราจะไม่ได้อะไรเลยจากวิกฤต แต่ถ้าเราสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เนี่ยนั่นคือเราจะเป็นผู้ชนะครับ
อา ครับ
แล้วผมก็เคยฟังนักธุรกิจคนหนึ่งที่เขาเป็นคนรุ่นใหม่เขาบอกว่าช่วงเศรษฐกิจหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าธุรกิจในไทยเนี่ยจะเป็นช่วงของเผาจริงใช่ไหมฮะ
อา
อ่าเขาบอกเผาจริงใช่
มันมีคำว่าเผาจริงเผาหลอกเกิดขึ้น
เผาจริงใช่เผาจริงเผาหลอกในช่วงนั้นแต่เขากลับมองว่า ทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอเขาบอกว่าอย่าลืมว่าถ้าวันนี้เขาบอกว่าเผาจริงเนี่ยแต่ในทุกๆครั้งในงานในงานพิธี
ศพ
ศพนั้นน่ะ มันจะต้องมีคนที่มีโอกาสอยู่ก็คือว่าวันนี้มีคนขายพวงหรีดในงานศพ
อ๋อ
อ่าครับผมนะฮะ
ครับๆมันมีการค้าเกิดขึ้น
วันนี้มีธุรกิจที่เกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
มี marketing เกิดขึ้น
ใช่
ใช่ค่ะ
ใน
ครับ
อาจารย์
ทุกๆสถานการณ์
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรามองเห็นค่ะว่าคนส่วนใหญ่ที่กรุงเทพเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัด
ครับ
แล้วเวลาน้ำท่วมเขาก็ต้องกลับบ้าน แล้วถ้าเรายังดึนดันอยู่ที่กรุงเทพเราก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
ครับ
เราก็มานั่งมองว่าเอ๊ะเครือข่ายเรามี
ครับ
อยู่จังหวัดไหนมั่งแล้วก็พบว่า
ครับ
อืม
อยู่จังหวัดนครราชสีมา
อ
ครับ
เราก็ไปเช่าห้องที่นั่นเลย
า
สองเดือนก็ปั้นได้หลาย
ครับ
Gold Star เลยทีเดียว
อืม
ครับ
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีปัญหา
ครับ
ใช่ค่ะ
นะธุรกิจ Giffarine ก็ดีอยู่อย่างนะฮะเพราะมีอยู่ทั่วประเทศ
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่เราทำธุรกิจได้ทั่วประเทศเลยไม่จำกัด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สาขาว่างั้นเถอะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลายเป็นยอดธุรกิจของเราก็เติบโตได้ดี
ครับ
ในช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
นี่คือวิธีคิดนะฮะท่านผู้ชมคืออย่าเอาตัวไปผูกกับปัญหาแต่พยายามมองหาพื้นที่ที่ไม่มีปัญหาแล้วก็ลักษณะของโอกาสที่จะทำให้เราหลุดหรือรอดพ้นจากวิกฤตไปได้
ครับ ครับ
ทีนี้มาพูดถึง Key to Success กุญแจสู่ความสำเร็จเขาบอกแต่ละคนเนี่ยจะมีสูตรลับไม่เหมือนกัน ผมเลยอยากรู้ว่าทั้งคู่เนี่ยทำงานมาจนถึงวันนี้มีทั้งรายได้มีทั้งความสำเร็จแล้วก็มีทั้งความสุขเนี่ยคิดว่าอะไรเป็นหลักการทำงานที่ทั้งสองท่านเนี่ยยึดถือแล้วก็ปฏิบัติชนิดที่เรียกว่าไม่เคยขาดเลยตั้งแต่ทำธุรกิจนี้มา
ครับผมขอเรียกว่าเป็นองค์ประกอบแล้วกันนะฮะอาจารย์นะครับองค์ประกอบแรกเนี่ยที่เรายึดถือมาโดยตลอดก็คือว่าเรามีบริษัท
อา
Giffarine ซึ่งเป็นบริษัทที่มั่นคงอยู่แล้ว
ครับ
เรามีระบบสนับสนุนที่ทำให้นักธุรกิจเติบโตได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว
ครับ ครับ
นะครับองค์ประกอบต่อมาเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าทุกวันนี้ทำอะไรเนี่ยจะต้องมีทีมครับ
อืม
ทีมเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่เรารวมตัวกันจากผู้นำที่มากด้วยความสามารถครับผมนะฮะเรามารวมตัวกันเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับคนอื่นๆ
ครับ
นะครับผมทีมของผมเนี่ยก็คือเรียกว่าทีม All Star Network Team ครับ
ครับ
เราจะมีคอร์สสอนต่างๆให้กับคนที่เข้ามาใหม่
ครับ
นะครับและองค์ประกอบต่อมาองค์ประกอบที่สามเนี่ยนั่นคือ ผมนะครับองค์ประกอบที่สำคัญคือ upline นะครับผม
อืม
วันนี้ upline คือคนที่คอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาในเรื่องราวของธุรกิจ
ครับ ครับ
แล้วก็สำคัญที่สุดคือตัวเราครับผมนะฮะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่สามารถที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นหรือไม่
อืม
พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองหรือไม่นะครับตรงนี้ครับคือองค์ประกอบหลักๆที่ทำให้เราสามารถเติบโตมาในธุรกิจในวันนี้ได้ครับ
ครับแหมท่านผู้ชมครับ คนเราเนี่ยมักจะต้องมีเขาเรียกว่าวิธีคิดหรือหลักการทำงานเฉพาะตัวนะครับ ซึ่งทั้งคุณพีและคุณเนตรก็ได้เล่าให้เราฟังไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องของเป้าหมาย คุยกันเรื่องของความฝันกันบ้างว่ามันมีผลต่อความสำเร็จในการทำธุรกิจนี้อย่างไร ช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
เราสามารถที่จะตั้งเป้าหมายว่าในระยะเวลาอีกกี่ปีครับสมมุติอีกห้าปีเนี่ย
ฮะ
เราจะมีรายได้ที่เท่าไหร่
ครับ
ซึ่งบางครั้งเรามองออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยทำงานมาสักระยะหนึ่งเนี่ยรายได้มันจะอยู่ที่เดิมใช่ไหมฮะแต่ในธุรกิจ
อืม
Giffarine เนี่ยผ่านไปสองปีผ่านไปห้าปีเนี่ยรายได้จะเพิ่มขึ้นครับตรงนี้
ครับ
มันสามารถที่ทำให้เราออกแบบได้เลยว่าอีกสิบปีข้างหน้านะเราจะมีชีวิตแบบไหน
อืม